แกรู้จักพี่ภูปะ
รู้จักดิ แฟนที่เขาดังจะตาย
ใครวะ
ก็พี่ฟอนต์ไง
หรอ ไม่รู้จักเลย
แกถามถึงพี่เขาทำไมวะ
ไม่ก็ เห็นว่าเขาน่ารักดีไง
แกชอบพี่เขาเหรอ
ก็นิดนึง แต่ว่าไม่ได้อะไรละ
อ๋อ
อืมแต่ว่าแกอย่าเอาไปบอกใครนะ
เออเออ ไม่บอกใครหรอก
วันนี้ฟอนจะมาชี้แจงเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ส่งข่าวมาให้ฟอน ฟอนได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดแล้วค่ะ และฟอนไม่ได้นิ่งนอนใจ ตอนนี้ทั้งฟอนและภูเราได้จบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ ส่วนเรื่องมือที่สามฟอนขอไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้นะคะ
เออลินเห็นข่าวนี้ในทวิตยังอ่ะ
เห็นแล้วแต่ว่าปล่อยมันไปเถอะแก เดี๋ยวเรื่องมันก็เงียบ
แล้วถ้าไม่ใช่เรื่องจริงทำไมแกถึงไม่แก้ข่าววะ
แก้ไปคนเขาก็ไม่เชื่อฉันหรอก ปล่อยให้เรื่องมันซาไปเองดีกว่า
สมัยนี้แม่งหาผัวยากเนาะถึงต้องมาแย่งผัวชาวบ้านเนี่ย
จริงมึง
พี่เป็นอะไรกับมึงบ้างปะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงอยากรู้ใช่ปะว่ากูเกลียดอะไรมึงมากนักอะมึงถามเพื่อนมึงดูดิ มึงถามดิ มึงพูดดิ
มึงทำเลย
เออ กูทำ กูทำเพราะกูอิจฉามึงมึงทำอย่างนี้ทำไมวะมึงเห็นว่ากูยังมันเข้ากับมึงมากเลยหน้าด้าน ส่วนเรื่องมือที่สามฟอนขอไม่พูดอะไรไปมากกว่านี้นะคะ
แกอย่าเอาไปบอกใครนะ